วิดีโอก่อนเพิ่งแซวโซนี่ไปวันนี้จู่ๆก็มี PS5 Pro ส่งมาให้เล่นถึงบ้าน แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับผม Sony เนี่ยไม่ได้ส่ง PS5 Pro มาปิดปากหรือว่าสปอนเซอร์ผมแต่อย่างใดนะฮะ ทุกๆอย่างที่ผมพูดในวิดีโอนี้เนี่ยยังเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้นนะฮะผมจะทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อกันก็ Sony โอเค เราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า
I never felt like
เรามาเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม ผมแอบมีความรู้สึกว่ากล่องที่เขาส่งมาให้เนี่ย น่าจะเป็นแค่รีวิว unit เฉยๆแหละ สาย power เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ซี อันนี้คือขาตั้งหรอ ส่วนอันนี้ก็ ถึงจะเป็นเครื่อง Pro เนี่ย แต่ว่าจอยที่ให้มาเหมือนจะไม่ใช่จอย Pro นะ ต่อมาข้างในก็ อย่าตกนะ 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 เบากว่าที่คิดนะเนี่ย แต่คือมันก็ไม่ใช่เครื่องเกมพกพา จะใหญ่จะเล็กยังไงตั้งไว้ข้างทีวีมันก็ มีค่าเท่ากันปะนอกจากเครื่องเนี่ยเขาก็ส่งเกมมาให้ผมอีก หก เกมด้วยละ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมสังเกตเครื่อง PS5 Pro เครื่องนี้ดีๆนะครับผม slim ไหม ตรงกล่องก็เขียนติดไว้เลยนะครับผม Disc Free Console แปลว่า PS5 Pro เนี่ยไม่มีที่ใส่แผ่นให้ แล้วผมจะเอายังไงกับเกมพวกนี้ดีเนี่ย หนึ่งในสิ่งที่คนบ่นกันเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับ PS5 Pro เนี่ย ซึ่งผมก็ไม่อยากจะตอกย้ำอะไรมันไปมากกว่านี้หรอกนะ ก็คือการที่เครื่อง PS5 Pro เนี่ยขายแค่แบบ Digital Edition ไม่มีช่องใส่แผ่นมาให้ แล้วก็ไม่มีขาตั้ง Vertical มาให้ ถ้าอยากจะได้เนี่ยก็ต้องไปซื้อแยกเพิ่มเติมอีก ทั้งที่เครื่องของ PS5 Pro เนี่ยราคาก็ ทำใจยากอยู่แล้ว แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าชั้นที่คุณจะวางเครื่อง PS5 ของคุณน่ะ มันไม่ใช่จุดๆที่คนเดินผ่านบ่อยๆ หรือว่าคนกระแทกชนเข้าไปบ่อย วางไว้ทางดุ้นๆอย่างนั้นโดยไม่ต้องใช้ vertical stand มันก็อยู่นะ ส่วนเรื่องที่ใส่แผ่นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบซื้อเกม physical มันก็น่าเสียดายจริงๆนะ ผมเองก็แอบนอยแหละที่เกมที่เขาอุตส่าห์ส่งให้มาเนี่ย ผมเล่นบน PS5 Pro ไม่ได้สักเกมเลยเพราะว่า ไม่มี disk drive แล้วผมก็เชื่อเหตุผลที่โซนี่ทำอย่างนี้เนี่ยก็เพราะอยากจะให้หลายๆคนเนี่ยลองหันไปซื้อเกมผ่าน PlayStation Store กันมากขึ้นไปอีก แต่เพราะว่ารุ่น Original ที่ผมมีอ่ะมันมีให้ทั้งฐานรองทั้งที่ใส่แผ่น แล้วการที่รุ่น Pro รุ่นที่แพงกว่าขึ้นมามาก ดันไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยหงุดหงิดกันมากพอสมควร คือจุดประสงค์ของรุ่น Pro เนี่ยก็คือการเพิ่มพลัง power ความแรง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเกมของ PS5 ส่วนมากเนี่ยมักจะมี สอง โหมดให้เลือกเล่น โหมดภาพสวยแต่ว่า สามสิบ เอฟ พี เอส หรือโหมดที่ drop ภาพลงมาแต่ว่า frame rate ลื่นไหล หกสิบ เอฟ พี เอส รุ่น Pro เนี่ยเลยถูกออกแบบมาให้เราไม่ต้องเลือกละ ได้ทั้งภาพสวยทั้ง frame rate ที่ลื่น อย่างน้อยเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่ผมเดาไว้แต่แรก แต่พอมานั่งเล่นดูเองจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเกมบางเกมเนี่ยมี graphic option ให้เลือกเพิ่มเยอะไปกว่าเดิมอีกนะ เพราะหลายๆผู้พัฒนาเนี่ยก็คงมองว่าเออไหนๆเครื่องแม่งก็แรงขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้างั้นนอกจากเราทำโหมดภาพสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์และความลื่น หกสิบ เอฟ พี เอส เราลองมาทำโหมดที่ภาพโคตรสวย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังคง เอฟ พี เอส ไว้ สามสิบ และในกึ่งกลางเนี่ยเราลองทดสอบระบบที่สวยประมาณ ร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แอบลื่นประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส ดูด้วยละกัน มีตัวเลือกมันก็ดีแหละ แต่ผมว่าสิ่งที่มันแสดงให้เห็นเนี่ยก็คือ ไม่ว่าเครื่องคอนโซลในอนาคตมันจะแรงแค่ไหนเนี่ย ผู้พัฒนาก็จะคอยผลักดันหยิบเก็บทุกเม็ดของกราฟิกออกมาใช้ให้หมด ตาม logic นี้เนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ยุคกี่สมัย มันก็ไม่มีทางไปถึงจุดจุดที่ทุกๆคนบอกว่าเออนี่แหละพอละ โดย Sony เนี่ยบอกว่าเขาใช้ระบบ เอ ไอ พี เอส เอส อาร์ ในการช่วย upscale ภาพ แล้วก็มี Graphics Card ที่ช่วยประมวลผล render ได้ไวขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับ Advanced Ray Tracing ต่างๆ ที่ดีขึ้น สองถึงสาม เท่า คือถ้างงกับตัวเลขและชื่อพวกนี้เนี่ยก็รู้ไว้ว่า PS5 Pro เนี่ยถูกออกแบบมาให้เล่นลื่นกว่าและภาพสวยกว่ารุ่นปกตินั่นแหละ แต่ถามว่าดีขึ้นแค่ไหนเนี่ย ก็เราได้ดูผ่านวิดีโอโปรโมเนี่ยวิดีโอก่อนผมก็แซะไปว่า ถ้าจะต้องมากด pause แล้วก็ซูมเข้าดูเพื่อโชว์ความแตกต่างของดอกไม้ใบหญ้าแล้วก็ เอ็น พี ซี ใน background เนี่ย กับราคาอัปเกรดซื้อเครื่อง Pro ใหม่อีกตัวหนึ่งแบบนี้เนี่ย คือการซื้อเครื่องเกมที่มีราคาเฉียด สามหมื่น เพื่อให้ลูกปลาชิ้นกระดาษใน background มันเยอะขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยใครอยากได้ยกมือขึ้น เพราะผมเกรงว่าเวลาเล่นเกมมาจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครมาสนใจพวกจำนวนหรือความคมชัดของสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นหลังขนาดนั้นหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมพวกนี้เนี่ยมันขยับไปไวมาก ฉะนั้นส่วนมากเนี่ยเราก็ได้แต่โฟกัสกับภารกิจหลักของเกม แล้วก็ ยู ไอ ของหลอดเลือด minimap เรานั่นแหละ แต่อีกใจนึงเนี่ยมันก็ยากแหละ ผมพูดอย่างนี้ไปมันก็อาจจะไม่แฟร์ต่อ Sony เพราะภาพเกม footage ที่เราได้มาเนี่ยมันโดน compress ผ่าน YouTube ไม่พอหลายๆคนเนี่ยยังดูผ่านจอโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กเล็กๆอีก แล้วก็แคปจอ re-upload ลงโซเชียลกันวนไปมาจนคุณภาพแตกไปเรื่อยๆทำให้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่การโชว์ศักยภาพที่แท้จริงของ PS5 Pro วันนี้เนี่ยเลยเป็นวันที่ไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น มีของมาเล่นต่อจอเองถึงบ้านขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผมเปลี่ยนใจก็ได้นะ แต่คือก็ต้องยอมรับว่าไอ้ Capture Card ตัวนี้ของผมเนี่ยมันเป็น Capture Card แบบ Basic นะฮะ สามารถเก็บภาพได้แค่ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น แล้ววันที่ผ่านมาตอนที่ผมพยายามลองอัด footage ของ PS5 Pro กับ Capture Card อันนี้เนี่ย ผมก็ได้เห็นว่าภาพที่ผมเห็นบนจอมอนิเตอร์กับบนจอทีวีของผมเนี่ย เทียบกับไฟล์ภาพที่ผมเห็นบนคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมัน คนละเรื่องกันเลย ฉะนั้นในช่วงต่อมาเนี่ยเรามาฟังรีวิวเรื่องกราฟิกจากสิ่งที่ผมเห็นด้วยตาเปล่าของผมกับภาพ footage ของช่องอื่นๆ ประกอบไปด้วยละกัน <laughs> สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมเลือกลองมาอยู่ ห้า เกม The Last of Us สอง Spider-Man สอง เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบห้า Stellar Blade แล้วก็ Hogwarts Legacy ถามว่าทำไมถึงลองเลือกเล่นเกม ห้า เกมนี้ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือเพราะมันมีให้ลองเล่นผ่าน PlayStation Plus และทุกเกมใน list นี้เนี่ยก็คือถูก patch มาให้ดูดีขึ้นบน PS5 Pro หมดเลย สิ่งแรกเลยที่ผมสัมผัสได้หลังจากลองเปรียบเทียบเกมทุกเกมบนรุ่น Pro กับรุ่นปกติที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือแต่ละเกมเนี่ยมันดูดีขึ้นมากน้อยแตกต่างกันออกไป แปลว่าไม่ใช่ทุกๆเกมที่ถูก patch รับการดูแลมาเท่าๆกัน Spider-Man สองเนี่ยมีโหมดใหม่ให้เลือกเพิ่มขึ้นมา สอง โหมด โหมดภาพสวยสุดยอดของ PS5 รุ่นปกติ แต่ลื่นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส กับโหมดภาพสวยยิ่งกว่า PS5 ปกติ แต่ว่ายังอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และเวลาหยุดยืนดูบรรยากาศในเกมแบบนี้เนี่ย ก็สังเกตได้เลยนะว่ามันสวยกว่าจริงๆ แต่สำหรับผมยังไงถ้าเล่นเกมต่อสู้แอคชั่นแกว่งใยข้ามเมืองไปมาเนี่ย เล่นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ยังไงก็ฉ่ำกว่า ฉะนั้นการที่รุ่น Pro เนี่ยยังให้ความสวยแบบ Ray Tracing บวกกับ หกสิบ เอฟ พี เอส กับผมได้ผมว่ามันถือเป็น balance ที่เข้าทางกับเกมนี้นะ ส่วน Stellar Blade เนี่ย เวลาเอาภาพของ สอง เครื่องมาเทียบข้างๆกันแบบนี้เนี่ย ก็เห็นถึงความแตกต่างของ texture ความคมและแสงต่างๆได้อยู่นะ แต่พูดตามตรงคือเวลาเล่นจริงๆสำหรับผมเนี่ยไม่ได้แคร์ถึงความแตกต่างอะไรนี้เท่าไหร่ ยิ่งอย่างที่ว่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย ใครมันจะมานั่งโฟกัสกับละอองแสงที่สวยขึ้นมา ถ้าเรามัวแต่บู๊แหลกจับจังหวะหลบและ parry บอสคอยดูหลอดเลือดเรากับนั่งเหม่อลอยกับระบบฟิสิกส์ไปในเวลาเดียวกัน The Last of Us สอง เนี่ยไม่มีโหมดโคตรพ่อโคตรแม่ Pro Max ภาพสวยเหมือนเกมอื่นๆ มันมีโหมด Pro เพิ่มขึ้นมาโหมดเดียวที่ได้ทั้งภาพกับ frame rate ของเครื่องปกติ แต่เกมนี้ถ้าถามกันตรงๆ ผมว่าระหว่างโหมด หกสิบ เอฟ พี เอส ของเครื่อง PS5 ธรรมดา กับโหมด PS5 Pro เนี่ยระหว่างเล่นผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างนะ หลังจากลองบนเครื่องธรรมดาเสร็จพอเปลี่ยนมาเล่นบน PS5 Pro ก็ไม่ได้รู้สึกว้าวเป็นพิเศษ อย่างน้อยก็รู้สึกว้าวน้อยกว่าตอนลองเล่น Spider-Man แต่แน่นอนว่าถ้ามานั่งมองย้อนหลังแล้วก็ซูมเข้าแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ยมันก็เห็นแล้วว่า render detail ต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นมาอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้านั่งอยู่ในระยะปกติของการเล่นผ่านจอทีวีหรือมอนิเตอร์ของคุณเนี่ย detail พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกมดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ Hogwarts Legacy เนี่ยเป็นเกมที่ผมมองว่าภาพมันสวยเพราะว่า setting ของโลกเวทมนต์ของมันอยู่ละ แล้วเครื่อง PS5 เนี่ยก็ประมวลผลเกมนี้ออกมาได้ดีมาก รุ่น Pro เนี่ยทำให้หลาย ๆ อย่างคมชัดขึ้น และด้วยความที่มันเป็นเกมที่แสงเงาเอฟเฟกต์เยอะเนี่ยระบบ Ray Tracing ก็ทำให้เห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เมื่อเอามาเปรียบเทียบข้าง ๆ กัน คือความคิดเห็นเดิมเลย ผมว่าเวลามานั่งเล่นจริงๆเนี่ย ผมมัวว้าวกับความอลังการของโลกสิ่งก่อสร้างและ setting ของเกมนี้ จนไม่ได้มานั่งสังเกตหรอกว่า ว้าวน้ำในบ่อนี้มีการสะท้อนแสงและหักเหของแสงเงาได้สมจริงมากขึ้น หรือว่าว้าวกับการที่ภารโรงเนี่ยถูพื้นสะอาดขึ้นทำให้พื้นห้องอาหารของฮอกวอตส์นั้นเงาวับขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และคือนี่ก็เป็นส่วนของเกม Triple A นะ ส่วนสำหรับเกมกีฬาอย่าง NBA ทู เค ที่ออกมาทุกๆปีเนี่ยผมว่า patch อัปเดต PS5 Pro ไม่ได้ทำให้เกมนี้ดูดีขึ้นเลยสักเท่าไหร่เลยหรือแม้แต่น้อยเลยอะเพราะผมว่าเกมแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพของ PS5 Pro อย่างเต็มที่แต่แรกอยู่แล้ว ฉะนั้นเกมบางเกมเนี่ยถึงมันจะเขียนข้างกล่องว่า patch สำหรับ PS5 Pro แล้วก็ต้องระวังกันหน่อยนะ เพราะอย่างที่ว่าไปไม่ใช่ patch ของทุกๆเกมที่จะได้รับความเอาใจใส่แบบเท่าๆกัน แต่อย่างน้อยเนี่ยนี่ก็คือในส่วนของเกมที่ผมได้ลองเอามาเล่นเองบน PS5 Pro นะ เท่าที่ดูมาเพิ่มเติมออนไลน์เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันมีเกมบางเกมที่ได้รับผลดีมากจากการอัปเกรดของ PS5 Pro เพราะเกมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องสูงมาก และคนสร้างเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้ปรับกราฟิกมา Optimize เพื่อ PS5 รุ่นปกติได้ดีพอทำให้การเล่นเนี่ยกระตุกมากๆ ฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นเกมที่มีปัญหาพวกนี้บนคอนโซลเนี่ย PS5 Pro ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกเดียวแล้วล่ะ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็เห็นว่ามันมีเกมที่พอโดน PS5 Pro patch ออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากราฟิกมีการบั๊กเพิ่มขึ้น แล้วก็ดูแย่ลงเป็นบางส่วน อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าการใช้ เอ ไอ ในการช่วยสเกลภาพต่างๆ หรือว่า patch ของเกมนั้นยังไม่เสถียรพอ ที่ถึงยังไงเนี่ย ฉะนั้นถ้าอยากจะอัปเกรดมาเพื่อเล่นเกมใดเกมหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ย ผมก็แนะนำอยากจะให้ลองศึกษาก่อนว่า patch ของเกมนั้นๆเป็นยังไง และก่อนที่ผมจะพูดและให้บทสรุปเพิ่มไปมากกว่านี้เนี่ย ผมก็อยากจะเกริ่นไว้ก่อนอีกทีว่า ผมไม่ได้เกลียด Sony เลยจริงๆนะ ผมชอบ PlayStation ห้า ของผมมากๆ แล้ว Sony เนี่ยก็มีเกม Triple A ดีๆ อยากจะใช้คำว่าเยอะมาก แต่ก็ใช้ไม่ได้เพราะเกมมันไม่ค่อยมี <laughs> ง่ายๆคือผมนับถือค่ายนี้ การรีวิวนี้เนี่ยไม่ได้จะมาถ่มถุย ไม่ได้เกลียด ไม่ได้อคติฟังไว้นะ แต่สิ่งแรกเลยที่ผมขัดใจมากๆกับ PS5 Pro เนี่ยก็คือ Marketing ของมัน ผมว่าความแปลกของการตลาดของ Sony กับเครื่อง PS5 Pro เนี่ยก็คือการพยายามชู PS5 Pro ขึ้นด้วยการทำให้ Product อื่นๆของตัวเอง PS5 Pro รุ่นธรรมดาเนี่ยห่วยแตกลง ทั้งๆที่ไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ย Sony ยังพยายามขายอยู่เลยว่า PS5 คือนวัตกรรมใหม่แห่งวงการเกม ไม่มีใครเทียบคอนโซลของเราได้ ตอนนี้คือมันกระตุกเกินไป มันคมไม่พอภาพมันเบลอ like bro what like what the f แค่เพราะว่า Sony มี PS5 Pro ให้ซื้อเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจู่ๆ PS5 รุ่นปกติหรือรุ่น Slim มันกากลงเลยแม้แต่น้อยแต่อย่างใด มันไม่ได้โดนอัพ patch มาให้แย่ลง ทุกๆเกมมันก็ยังดูดีฉ่ำตาบนเครื่องปกติได้อยู่เหมือนเดิม ก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นจะเคยได้ยินใครบ่นเลยว่า Wukong Elden Ring Hogwarts Legacy Horizon The Last of Us บน PS5 เนี่ยผิดหวังกับกราฟิก สมมุติถ้าปีหน้า Sony ออกตัว PS5 รุ่น Pro Max Plus Deluxe Ultra Edition ออกมาเนี่ยเขาก็คงเอามานั่งเปรียบเทียบว่ารุ่น Pro ตอนนี้เนี่ยมันดีไม่พอ เอ็น พี ซี ต้นไม้และ texture ต่างๆ ของรุ่น Pro Max Plus Deluxe Ultra Edition เนี่ยมันคมชัดกว่า สิบ เท่า แล้วเราก็ต้องออกตังค์อีก สี่หมื่น บาทเพื่ออัปเกรดมารุ่นนี้เหรอ แต่คือมันก็เป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริงแหละ อย่าง iPhone นะครับ iPhone สิบหก ออกมา iPhone สิบห้า ตอนนี้ก็กลายเป็นตกกระป๋องไปแล้ว อันนี้คือน้อยใจจากคนที่ใช้ iPhone สิบห้า นะฮะ แต่คือทั้งๆที่ไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ย iPhone สิบห้า นี้ยังเป็น iPhone รุ่นที่ใหม่ที่สุด รุ่นที่ดีที่สุดอยู่เลย ตอนนี้คือตกกระป๋องไปแล้วเพราะมีรุ่นใหม่ออกมา ถ้าให้เทียบกันอะเออผมเข้าใจดีกว่านิดเดียว ก็คือดีกว่า ถ้าคุณยื่นเครื่อง PS5 Pro กับ PS5 Slim ให้ผมอะยังไงผมก็หยิบมือไปรับเครื่อง PS5 Pro เล่นอยู่แล้ว แต่ประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่า การที่มันดีขึ้นมานิดนึงเนี่ย มันคุ้มค่าราคาสำหรับคุณหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ถ้าให้ผมแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเนี่ย ถ้าคุณมีเครื่อง PS5 อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาคุณมีปัญหากับกราฟิกเกมที่เล่นอยู่ ก็ทำเป็นลืมไปได้เลยว่าโลกนี้มี PS5 Pro อยู่ แต่ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเล่น PS5 ของคุณแล้วรู้สึกผิดหวังไม่ถูกใจกับคุณภาพการประมวลผลของเครื่องเกมของคุณ รู้สึกน้อยใจอยากได้ภาพสวยเท่า พี ซี ตัวท็อปๆแต่ชอบความรู้สึกของการเล่นเกมบนคอนโซล ผมว่า PS5 Pro เนี่ยเหมาะสำหรับคุณ ส่วนถ้าคุณยังไม่เคยมีเครื่องเกมของ Sony สักเครื่องเลยเนี่ย แต่ว่าอยากลองเข้าวงการนี้มาเล่น มันก็ขึ้นอยู่กับแนวเกมที่คุณอยากเล่น แล้วก็งบที่คุณพร้อมจะจ่าย ถ้างบเหลือล้นแล้วอยากได้ของที่ดีที่สุด แล้วอยากเล่นเกม Triple A ที่กินภาพกราฟิกเยอะๆ อยากมีเครื่องเกมที่ทำให้อุ่นใจว่านี่คือเครื่องที่ดีที่สุด ถ้างั้น PS5 Pro ก็เป็นเครื่องที่ให้คุณได้ครบที่สุดแล้วล่ะ ส่วนถ้าคุณเป็นแบบผมเนี่ย คนที่ซื้อเครื่อง PS5 มาเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเกมรอง เพราะว่าคอมหลักที่ใช้เนี่ยก็คือ MacBook แล้วก็เครื่องเกมหลักที่ใช้เนี่ยก็คือ Nintendo Switch มี PS5 Pro ไว้เล่นเกม Third Party ที่ไม่ลง Switch เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้แคร์ว่ากราฟิกที่เล่นเนี่ยจะเป๊ะที่สุด ถ้าอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็จัด PS5 Slim มาก็พอเถอะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาคุณประกอบคอมเครื่องหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นจะต้องมีกราฟิกการ์ดแบบ สี่สิบเก้าสิบ อันที่สูงที่สุด อันอื่นๆ สเปครองลงมาก็เล่นเกมได้เหมือนกัน เพราะถ้าคุณคิดว่าเกมที่คุณอยากเล่นเนี่ย มันต้องภาพสวยขึ้นอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะสนุก ถ้างั้นนะผมว่าเกมเกมนั้นนะมันไม่ได้สนุกแต่แรกอยู่แล้วล่ะ แล้วก็อยากจะดักไว้ก่อนจริงๆว่าถ้าเครื่องคอนโซลที่คุณจะซื้อเนี่ยราคาสูงกว่าทีวีที่คุณมีมอนิเตอร์ที่คุณใช้ ปัญหาภาพสวยไม่สวยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่คอนโซลแล้วก็ได้นะ ผมพูดจริงๆนะว่าทีวีดีๆ อันนึงเนี่ยมันส่งผลมากกว่าที่คุณคิดจริงๆ ฉะนั้นตอนนี้ถ้ามอนิเตอร์คุณหลักพัน แต่อยากจะเอามาต่อกับคอนโซลหลักหลายหมื่น ผมว่าคุณควรหา balance ตรงนี้ดีๆอีกทีก่อนนะ พูดมาขนาดนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังจะมีคนคิดว่าไอช่องนี้แม่งโคตร anti Sony เลย ไม่ยอมอวยเครื่องเกมอะไรของ Sony ให้เลย ความอยากต้องการได้ของใหม่ มันอยู่ที่คุณอยู่แล้วในฐานะคนที่อยากจะซื้ออะผมเลยคิดว่าหน้าที่ของผมในฐานะคนรีวิวเนี่ยก็คือการพยายามหามุมมองที่แตกต่าง ตั้งคำถามให้กับคุณว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันคือเครื่องนี้จริงๆหรอ หลายปีที่แล้วถ้าผมมีโอกาสได้พูดอย่างนี้กับ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ผมก็จะพูดแบบเดียวกันอย่างนี้เลย คืออยากจะพูดตั้งคำถามให้เฉยๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากซื้อคุณไม่อยากซื้อคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ย ก็คือคุณนั่นแหละนะฮะ และหลังจากวิดีโอนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกซื้อรุ่น Pro หรือรุ่น Slim แล้วกำลังตามหาร้านขายเกมที่ไว้ใจได้เนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำร้านที่ผมปักไว้ในตะกร้าคลิปนี้ดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยคนที่ส่ง PS5 Pro มาให้ผมได้ลอง ก็คือตัวแทนจำหน่าย PlayStation ร้าน Tin Shop เป็นร้านขายเครื่องเกมและซอฟต์แวร์รวมไปถึง accessory แบบออนไลน์ ที่มีประสบการณ์ยาวนานในธุรกิจมามากกว่า สามสิบ ปี แล้วก็มีตราการันตีคุณภาพ Shopee Mall ให้อุ่นใจกับการซื้อด้วย แล้วก็คอยมีดีลโปรโมชั่นรวมไปถึงชาร์ตต่างๆ ที่ช่วยคุณในการประกอบตัดสินใจการซื้อด้วย นอกจากการขายเกมแล้วเนี่ย ผมก็เห็นว่าทางร้านเนี่ยมีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวและพูดถึงวงการเกมอยู่ด้วยนะ ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok แล้วถ้าอยากจะติดตามดีลใหม่ๆ ก็ลองไป follow page Facebook ของเขาได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นถ้าคุณกำลังตามหาร้านเพื่อซื้อเกมที่ไว้ใจได้ ก็อยากจะแนะนำลองไปเช็คลิงก์ปักตะกร้า YouTube Shopping ของวิดีโอนี้ของผมอีกทีหนึ่งนะ ถ้าวิดีโอนี้ของผมช่วยในการตัดสินใจการซื้อของคุณ การใช้ลิงก์ของผมในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องของผมไปในอีกรูปแบบหนึ่งผ่านการคอมมิชชั่นนั่นแหละ ช่วงนี้นี่มีแต่แบรนด์ส่งของมาให้นะเนี่ย Nintendo ก็เพิ่งส่ง Amiibo นี้มาให้นะฮะ เพราะเดี๋ยว Nintendo เนี่ยจะมาเปิด Nintendo Store แรกที่สยาม แล้วเขาก็ชวนผมไปด้วยนะ เขาก็เลยส่งอันนี้มาเป็น Welcome Gift ก่อน ส่วนหนึ่งก็รู้สึกแฮปปี้มากเลยนะ ที่ถึงแบรนด์จะส่งของมาให้เนี่ย ผมยังสามารถพูดถึง Product ของเขาแบบตรงไปตรงมาได้ และเหตุผลที่ผมมีสลากพวกนี้เนี่ยก็เพราะว่าการสนับสนุนจากทุกคนเลยจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเบื้องหลังของช่องเนี่ยทุกๆเดือนผมอัพเบื้องหลังให้กับ member ระดับ Sugar Bros ถ้าสนใจลองกดเข้ามาเป็นแก๊งเราได้นะครับ โอเค ตอนหน้าตอนไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ